บริษัท YLG ดีลเลอร์ค้าทองรายใหญ่ของไทยนะครับ จะได้ดูทิศทางแนวโน้มทองคำสวัสดีครับ คุณพวันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับ โอ้โห ทองนี่เบนเบอร์นันเก้มาทีหนึ่งเปลี่ยนเทรนด์เลยนะฮะ
ตามคาดนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่เราคุยกัน
โอ้ครับ อืมครับ
เราตามคาดว่าเออถ้านายเบนมาเนี่ย โอกาสที่ทองคำจะดีดตัวขึ้นน่ะมีค่อนข้างสูง เพราะว่า
อืม
นายเบนก็ยังเชื่อว่า คิว อี จะเป็นตัวแก้ไขสถานการณ์ในช่วงเอ่อเอ่อการจ้างงานซึ่งซึ่งยังไม่ดีเท่าไหร่ก็เป็นไปตามคาดค่ะ
อืม นะครับ แล้วก็คุณพวันดูว่าดีดขึ้นมาตอนนี้แถวแถวพันหกร้อยสิบสองเหรียญเนี่ย รอบนี้เขาจะทะลุพันหกร้อยยี่สิบเหรียญขึ้นไปได้เลยหรือเปล่าครับ
คือต้องจับตามองนะคะ ถ้าผ่าน หนึ่งหกสองศูนย์ ได้โอกาสที่จะเห็นหนึ่งหกห้าศูนย์
อืม
มี แต่ถ้าที่มีการเทสอีกครั้งหนึ่งที่ หนึ่งหกสองสองศูนย์ แล้วไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่าน
ก็เชื่อว่าจะมีการย่อ แต่ถึงจะจะมีการย่อเนี่ยก็เชื่อว่ารับแรกเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ ระดับระดับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ ก็คือเชื่อว่าคงย่อไม่ลึกอะค่ะ
อืมนะฮะก็เรียกว่าตอนนี้แรงซื้อเข้ามาเพราะเบนเบอร์นันเก้แล้วก็ bargain hunting นะฮะคือ
ค่ะ
พวกชอบซื้อของถูกแล้วก็ short covering นะครับ
ค่ะ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆ
อ่า
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย เอส พี ดี อาร์ เนี่ยขายต่อเนื่องกันมารวมทั้งหมดเป็น เจ็ดสิบเก้า ตันในระยะเวลาไม่ถึง สอง เดือน ก็ถือว่าการเชื่อมั่นในทองคำในระยะช่วงนี้เนี่ยยังมีน้อยมีค่อนข้างน้อยลงนะคะ
อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเทขายประมาณ สิบ ตัน แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์มีการเทขายประมาณ ห้าสิบเจ็ด ตัน สังเกตได้เลยว่า แรงเทขายมาเนี่ยเยอะๆจะอยู่ระดับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ
อืมก็เรียกว่าขนาดกองทุน Spider Gold นะฮะ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยก็ยังคง ยังคงเทขายทองคำอยู่นะครับ
อาจจะเป็นไปตามที่มีการประกาศว่าจอร์จโซลอสมีการขายแต่โดยความเป็นจริงแล้วจอร์จโซลอสเนี่ยได้ขายประมาณปลายปี แต่พอหลังจากมีการประกาศว่าจอร์จโซลอสได้มีการขาย หุ้นทองคำของตัวเองออกมาทำให้นักลงทุนรายย่อยโดยส่วนใหญ่ก็ทยอยขายทำกำไรออกมา แล้วก็บวกกับไม่ว่าจะเป็นหุ้นซึ่งทำกำไรได้มากกว่า ก็ถึงทำให้นักนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็คือขายทองแล้วก็มาลงทุนไม่ว่าจะเป็นใน ยู เอส currency หรือในหุ้นอาจจะเป็นการเอ่อด้อยทองคำอาจจะด้อยความสนใจอาจในในช่วงชั่วคราวนะคะต้องดูค่ะหลังจากที่ทองคำมายืนอยู่ระดับนี้แล้วเนี่ย แนวต้านสำคัญหลักเลยน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถ้าผ่านไปได้ก็เชื่อว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาใหม่แต่ถ้าไม่สามารถผ่านได้ก็เชื่อว่าจะมีแรงขายออกมาค่อนข้างเยอะค่ะ
อืมนะฮะคือตอนนี้เรียกว่านักลงทุนนี่เก่งๆกันทั้งนั้นนะ เรียกว่า ลงก็ซื้อขึ้นก็ขายนะครับ
ค่ะตอนนี้การลงทุนระยะยาวไม่ค่อยเหมาะสำหรับทองคำเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราสังเกตได้ว่าการเคลื่อนไหวของทิศทางทองคำนอกจากจะปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ยังมีปัจจัยทางเทคนิคซึ่งบางครั้งเราอย่างสองอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ถ้าเรามองเนี่ยวันวันนี้ก็ยังมีนายเบนเบนันเก้มาพูดอีกหรือพรุ่งนี้ก็จะมีการประกาศตัวเลข
ใช่ครับ
จี ดี พี ไตรมาสสี่ครั้งที่สองซึ่งครั้งที่หนึ่งประกาศออกมาเนี่ยเป็นติดลบจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นการคาดการณ์ของครั้งนี้อยู่ที่จุดห้าต้องดูว่าถ้าถ้าไปเป็นไปตามการถึงเป็นไปตามคาดการณ์ก็ยังเชื่อว่าน่าจะผลักดันทองคำปรับตัวขึ้นเพราะ เอ่อ จี ดี พี ไตรมาส ไฟนอลเนี่ยอยู่ระดับเอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ติดลบค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคแล้วเนี่ยวันนี้กับพรุ่งนี้โอกาสที่ทองคำน่าจะปรับตัวขึ้นน่าจะมีเพียงแต่ว่าต้องดูตามปัจจัยทางเทคนิคว่าที่จุดเอ่อแนวต้านจิตวิทยาหนึ่งหกสองศูนย์เนี่ยจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเข้ามาไหมอะค่ะ
อืมนะครับก็เอ่อแต่วอลุ่มตอนนี้เอ่อเพิ่มขึ้นมากหรือเปล่าครับคุณพวันครับ
ก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นแรงขายเพราะช่วงที่ย่อลงมานักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็จะมีการซื้อกันเข้ามาแล้วก็มาทำขายเทขายทำกำไรระยะสั้นนะนะคะ
อืม
ส่วนวันศุกร์เนี่ยจะมีตัวตัวเรื่องเรื่องหลักเลยก็คือเอ่อหน้าผาทางการคลังซึ่งจะมีการลดเอ่อ ค่าใช้จ่ายโดยอัตโนมัติซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นไฮไลท์หลักของสัปดาห์นี้ว่าถ้าทางเอ่อ นายโอบามาไม่สามารถหาทางแก้ไขปัญหาการลดอัตราลดรายจ่ายโดยอัตโนมัติเนี่ย
The uh, sequestration
วงเงินที่จะต้องจ่ายภายในปีนี้จะอยู่ประมาณ แปดจุดห้า หมื่นล้านซึ่งตัวนี้เองน่าจะเป็นตัวใหญ่ซึ่งสามารถผลักดันให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้ถ้าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตัวนี้ค่ะ
อืมคือพูดง่ายว่าถ้าเจรจาไม่สำเร็จเนี่ยทองขึ้นต่อแต่ถ้า
มีโอกาสค่อนข้างเยอะค่ะ
อ่าแต่ถ้าเจรจาสำเร็จเนี่ยทองก็อาจจะย่อลงมานะฮะ
เชื่อว่ามีโอกาสย่อลงเพราะว่าการเจรจานี้มันไม่ได้เรื่องเดียวมันมีหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นการลดรายจ่ายของกระทรวงกลาโหม สี่จุดสองเจ็ด หมื่นล้านหรือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายทั่วไปประมาณ
อืม
สองจุดแปดเจ็ด หมื่นล้านหรือว่าแม้กระทั่ง Medicare ซึ่งเขาเรียกโครงการโอบามาแคร์เนี่ย เก้าจุดเก้าพันล้านซึ่งนายโอบามาก็ต่อต้านเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะหรือว่าลดรายจ่ายทั่วไปอีกประมาณ
อืม
สี่พัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ สามสี่ ตัวเนี้ยเพราะนั้นมันไม่ได้มีเรื่องเดียวให้คุยอาจจะต้องมี สี่ห้า ปัจจัยที่คุยเชื่อว่าค่อนข้างอาจจะได้ยื้อกันจนถึงนาทีสุดท้ายอะค่ะ
ก็แบบคราวที่แล้วนะฮะเพราะอเมริกันเขาชอบนาทีสุดท้ายเล่นบาสก็นาทีสุดท้ายอเมริกันฟุตบอลก็นาทีสุดท้ายนะฮะ
ค่ะก็หลักๆน่าจะมาจากรัฐบาลไม่ได้มีเสียงข้างมากหรือเป็นเบ็ดเสร็จอันนี้ก็จะอาจจะเป็นปัญหาเวลาจะเข้าเอ่อ ขออนุมัติอะไรมันก็จะค่อนข้างยากเพราะว่าเสียงไม่มากพอค่ะ
อืมนะครับก็สามวันเหลือแค่สามวันเองนะฮะก็
ค่ะ
ต้องดูนะฮะว่า โอบามานี่จะเจรจากับจอห์นโบเนอร์ของริพับลิกันนี่สำเร็จหรือไม่นะครับ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่แล้ว จะมีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรของอเมริกัน Non-Farm Payroll อะไรจะมีออกมาไหมครับ
ตัวนั้นก็อาจจะทำให้ทองคำแกว่งในระยะสั้นเชื่อว่าตัวนั้นเนี่ยอาจจะช่วงที่ประกาศเนี่ยทองคำอาจจะมีการแกว่งตัวแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะต้องคอย Final จี ดี พี อีกครั้งหนึ่งนะคะรู้สึกจะประกาศใกล้ๆกันนะคะ
อืม อืมใกล้ๆกันเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ตัวเลขตัวนี้ประกาศมาแล้ว
โอ้สองทุ่มครึ่งเหมือนกันเลยค่ะ จี ดีพี
อ๋อ
ไตรมาสสี่ครั้งที่สองกับเอ่อเขาผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประกาศที่สองทุ่มครึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นณตอนนั้นตอนที่ประกาศน่าจะแกว่งตัวค่อนข้างเยอะค่ะ
ของ อืม อืม initial jobless claim เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ่าครับก็เอาละครับโดยรวมนี่ก็เรียกว่าตอนนี้ทองก็แกว่งนะฮะลงไปแล้วก็แกว่งขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อ่าก็
มีการปรับลดมุมมองของ Goldman Sachs นะคะ จากที่เคยคาดการณ์ว่าปีนี้จะเห็น
อืมใช่ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหมือนกับว่า เอเวอเรสต์ ปีนี้ทั้งปีเขามองอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวแล้วก็บอกว่าถือยาวจะไปขายสิ้นปีคงจะต้องเปลี่ยนมุมมองนะคะมีการปรับมุมมองแต่ก็อีกอะค่ะเพราะว่าการปรับมุมมองนี้เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้แล้วก็ทองคำย่อลงมาค่อนข้างเยอะแต่ถ้าถัดไปมีข่าวอะไรที่มาสนับสนุนทองคำให้ปรับตัวขึ้นก็คงจะมีการคาดการณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าถามดิฉันเองนักลงทุนช่วงนี้เนี่ยการลงทุนระยะยาวไม่ไม่เหมาะสำหรับการลงทุนในทองคำเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม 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 อืม
การทำกำไรระยะสั้นโดยเห็นทำกำไรจากส่วนต่างไม่ว่าเป็น daily หรือ weekly น่าจะปลอดภัยกว่าค่ะ
อืมนะครับอ่าคุณบุรกิจมีอะไรอ่าเพิ่มไหมครับ
ครับแล้วคุณพวันครับทางด้านเงินยูโรล่ะครับตอนนี้นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
เงินยูโรก็ค่อนข้างที่จะอ่อนนิดนึงเอ่อจะมีการแถลงข่าวของประธาน อี ซี บี นะคะแต่โดยโดยโดยทั่วไปเราก็มองว่าคงจะมีผลกับทองคำเนี่ยไม่เยอะถึงแม้กระทั่งทองคำเนี่ยบางครั้งในช่วงนี้เราจะตามมองค่าของเงินยูโรกับทองคำเนี่ยได้ค่อนข้างยากเพราะว่าเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างเงินยูโรกับทองคำบางทีก็ไปด้วยกันบางทีก็ไม่ตามกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ข่าวใหญ่โดยที่เราเห็นอย่างที่ดิฉันกล่าวไปก็คือว่าสัปดาห์นี้ข่าวใหญ่เกือบทั้งหมดมาอยู่ที่ซีกอเมริกาเพราะฉะนั้นไฮไลท์หลักต้องดูค่ะว่าช่วงไหนอะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญที่น่าจับตามองหรือแม้กระทั่งวันพุธเนี่ยการแถลงข่าวของประธาน
อืม
อี ซี บี จะมีประมาณตี เที่ยงคืนสามสิบนาทีแต่นายเบนเบอร์นิเก้จะจะแถลงข่าวประมาณสักสองทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย การแถลงข่าวของนายเบนเบอร์นิเก้อาจจะปิดความสำคัญของเอ่อการแถลงข่าวของประธาน อี ซี บี ในช่วงเที่ยงคืนก็ได้ค่ะ
แหมเรียกว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวันมากเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่ะแล้วก็ขอให้นักลงทุนทองทั้งหลายโชคดีนะครับมีกำไรก็ทยอยขายออกมาบ้างนะครับปรับพอร์ตของตัวเองเวลาเขาเด้งขึ้นนี่เป็นจังหวะให้ขายเวลาเขาลงมาเป็นจังหวะให้ซื้อนะฮะคุณบุรกิจครับนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้กำไรสักยี่สิบเหรียญสามสิบเหรียญหรือสามสิบสี่สิบเหรียญนี่ก็เต็มที่แล้วนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อ